ทำไมเขาผ่าง่ายจังเลย
โอ้เขาทำมาปีนึงกี่ตัว
กรอบมากเลยอ่ะ กรอบมากเลยอ่ะดูดิ
ตอนแรกแกว่าจะไม่กรอบไม่กรอบเลยเชื่อ
เอาตรงไหนเอา แล้วนั่งมองอยู่อ่ะ ทำเหมือนอยากกินนะ
เอาตรงไหนอ่ะ
นั่งมองอยู่อะอยากกิน
ไอ้ฟ้าฟ้าเราไปมึงอะ
มันเยิ้มเลยอะ
แถวเนี้ย
แล้วแล้วจานมา
เราท่อนนี้
มาให้ลุงหนุ่มใส่ แล้วจานเปสีเขียวอะมาให้ลุงหนุ่มใส่มาให้ลุงหนุ่ม นี่ตรงนี้แหละอร่อยทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้ตายไปเถอะ เนี่ยไอ้แดกไอ้ตัวไอ้ตาแดกหมดแล้ว
ไปนะพี่ยายไปนะพี่ยาย
นั่งไกลๆดิ
ไปนะนั่งนี่นั่งนี่
ไอ้ไม้ไม่นั่งฮะ แล้วบอกพวกกันไม่นั่งไกลด้วย นั่งก็ย้ายอ่ะ
ขี้มูกยังไหลอยู่
หวัดดียังเนี่ยหวัดดียัง
สวัสดีครับยังสวัสดีครับยัง ยิ้มยิ้มไม่เข้าไปลูกครับยังสวัสดีครับยังครับยังครับยัง
นี่ตัวอะไร ตัวอะไร
ครับยังครับยัง
สวัสดีครับ
ทำมันสวยๆดิ
ครับ
ตัวอะไร
ครับอะไรไปนั่นน่ะ
ย่าครับย่าครับยัง กี่โลเนี่ย สามสิบได้มั้ย
หมูหันเนี่ยหมูหัน
สามเดี๋ยวว่าสี่สิบกว่าคนหัน
เออหมูหันหมูหัน
สี่สิบ
หมูน้อยหัน เนี่ยหมู
นี่มาไว้ทางนี้ คนจะได้เดิน
เออใช่
คนเดินทางนี้ เพราะว่าถ้าเอานี่วางนะคนมาเดินทางนี้ลื่น
ใช่ในท้องเลยนะ เมาในท้องเลยนะ อาจจะอาบน้ำสองชั่วโมงแล้ว เริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว หลังเริ่มตึงแล้ว
มันอร่อยตรงไหนเนี่ย น้ำจิ้มมันใช่ไหม น้ำจิ้มทาเนอะใช่ไหม ที่ทานี่แหละ
เครื่องทานมันจะมีเครื่องไก่
แล้วก็คน เออใช่อีที่น้ำข้าวตัวอะไร
โอ้
นั่นไม่เลยไม่ไม่ปางไม่ปาง
ส่งเลย ไม้เขาดี ตอนใหม่ๆมาส่งให้เรานะทานมอดไวบอกไม่เอานะพี่มอดไวต้องเติมเพราะเราต้องต้มเนื้อบอกมอดไวลุงก็หมดแป๊บเดียวแป๊บเดียวต้องเอาที่มัน ทนอ่ะเราบอกเงี้ยทีเขาก็จัดไม้ ดองขาหลังนะ
กินให้หมดเถอะ
ไม่เอาอ่ะชอบหนังอย่างเดียวกินได้แค่หนังอย่างเดียว กินหมูหัน
ทาน้ำมันใช่ไหม
ผ่านน้ำมัน
ทาน้ำมันมันก็กรอบ
โอ้ย นี่ผ่านมือแกมาเป็นพันตัวแล้วเนี่ย <laughs>
ยี่สิบปีแล้ว
โอ้เกินแล้วยี่สิบปีอะ
ผมเคยซื้อมานะแต่เป็นตัวเล็กแล้วเขาก็ให้มาหมุนเอาเองแต่มัน แถว
โอ้โห
กำลังเหลืองเลยอ่ะ
อืม
คือถ่ายกำลังเหลืองส่งโทรศัพท์พี่อยู่ไหนวะ
สะท้อนกับแสงไฟสวยพอดี
ใครแบกไปแบกไว้ไหมนะ
อืม ถ้าเขาให้แบกไปขายอ่ะ ไม่ไหวก็ต้องไหว ไม่ไหวก็ไหว
ไหวก็จบไว้
โอ้ยไม่ต้องมืออาชีพ ระดับนี้แล้ว
ก็อย่าง
เฮ้ยในกล้องในกล้องสวยจัด ไม่ติด
หมดละ ชุดสุดท้ายแล้วไฟไม่ใส่ละ
การขาที่ล้ำน้ำค่ะ
แบบ ลั่นๆเลยอ่ะ
เอาเกลือก่อน
แบบจัด
เดี๋ยวก็ตัวเล็กกว่า โอ้ยไม่รอดเลยยัง แล้วคนหาไปเขาก็คงผัดไปแล้วไปเอาถุงใครมาไม่รู้แล้วลืมเขาก็ซื้อสองตัว
ทำไมเขาผ่าง่ายจังเลย
โอ้เขาทำมาปีนึงกี่ตัว
กรอบมากเลยอ่ะ กรอบมากเลยอ่ะดูดิ
ตอนแรกแกว่าจะไม่กรอบไม่กรอบเลยเจ้า
เอาตรงไหนเอา แล้วนั่งมองอยู่ว่า ทำเหมือนอยากเห็นนะ
เอาเอาตรงไหนอะ
นั่งมองอยู่ว่าอยากเห็น
ไอ้ฟ้าฟ้าเราไปมึงอะ
มันเยิ้มเลยอะ แถวเนี้ย
แล้วแล้วจานมา
เราท่อนนี้
เอาให้ลุงหนุ่มใส่ แล้วจานเปสีเขียวอะมาให้ลุงหนุ่มใส่ให้ลุงหนุ่ม นี่ตรงนี้แหละอร่อยตรงนั้นน่ะ
ตายไปเถอะ เนี่ยไอ้แดกไปไอ้ตัวไอ้ตาแดกหมดแล้ว
เขายึดพี่เอไปแล้ว
ฮะ
พี่เอไปแล้ว
กระดูกเล็กนะ
ให้ให้ชิมซี่โครงชิมก่อน
อ๋อ ผมว่ากรอบอะเกือบกรอบมันหนัก
หมูหั่นเลย
พอไหม